Let's go.
ถ้ามันเห็นก่อนก็ก็ตลกอยู่อะเหมือนกันอะก็ตลกเหมือนกันอะ
จะได้อยู่เผื่อได้อยู่
ไอ้เต้เดี๋ยวค่อยกรอกก็ได้จัดก่อน
จัดก่อนค่อยกรอก
จัดก่อน
เกียวเวนจัดแล้ว
ฮะ
เกียวเวนจัดแล้ว เฮ้ยเอา
ให้ผมรอดูพี่
กูเห็นรูบิกแล้วกูรั่วเลย ไอ้สัส มึงเปลี่ยนคนมามึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ย
ไอ้คนเล่นไม่อยู่แล้วตอนนี้
สีโคตรเหี้ยกูบอกเลย
ขอครับ
อืม แปดวิ ready
ตอบเยอะกันเนี่ย
เฮียแล้วแม่งเร็วเลย
ใช้ต่อไหมครับใช้ต่อไหมครับ